อัน
นี่วะ
บอครับนานี่ครับ
นี่
บอครับนี่นี่แหละครับ
นี่วะ
มื้อนี้เป็นลาวพัฒนาแม่นบ่คะ
ลาวพัฒนา
เนี่ย
อ่าพี่น้องคะลาวพัฒนา
สามสิบ
ใครอยากได้สาวลาว อย่าพลาดเด็ดขาด
สามสิบ
กราบนมัสการครับปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการปู่
เดือนห้าเอาเจริญพรมาติดตามสาวต่างประเทศเนาะ
อ่า
สาวต่างประเทศ
ครับ
สาวลาว
ค่ะ
สาวลาว
สวยๆสาวลาวคักๆอ่าสิบ
งวดวันที่สามสิบ
เดือนห้า
เดือนเดือนห้า
สองห้า
หกห้า
หกห้า ลาวพัฒนาโลด
โอ้ยผมก็
อืม
ยืนเอาเนาะเนาะ
อ่าลาวพัฒนา
แต่ว่างวดหาเจ็ดเข้าตรงๆเนาะครับเนาะ
เออเขาตรงๆ
เข้าตรงๆแต่ว่างวดมื้อนี้มันเข้าตะลูดเนาะครับเนาะ
อ่า แมน
อืมงวดงวดมื้อใดจ้าที่เขาจะรูดพ่อ
รูด รูดหก
งวดวันศุกร์
งวดมันสูงหนึ่งมันเข้าเข้าตะลูดหก
อ่า
อืม
ออกศูนย์เก้าหกเนาะข้างล่างออกหนึ่งศูนย์ลาวพัฒนา
ครับครับ
ค่ะ
ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่าเข้าต่อเนื่องอยู่เนาะปู่เนาะ
บ่เลขรูดอันของปูเพิ่นยังบ่หลุดจักเที่ยดอก
อ่า
อืมค่ะ
วิ่งรูดวิ่งรูดยังบ่ทันหลุดดอกแต่ว่าตัวเจาะตัวเจาะบ่ค่อยแตก
เลขรูดเลขวิ่งบ่พลาด ครับ
แตก
มีมีมื้อนั้นเกือบได้สามตรงเจ็ดหาแตกวันพุธแล้วก็
เจ็ดห้านี่ครับ
วันจันทร์วันจันทร์ก็แตกอ่าอิหยังดอก สองอิหยังมันออกหนึ่งสองสองอิหยังอ่ะนะก็บ่จำบ่ได้แล้วล่ะเอา
งวด
เอาแตเอาแตล่าสุดนี่แหละศูนย์เก้าหกอ่า
ครับเอาตะเอา
วล บนล่างเนาะ บนล่างเด้อ เอฟ ซี ตัวนี้อาจารย์ให้ เด่นที่เลขห้า รองที่เลขหนึ่งอืม ก็เป็นแนวทางสาวลาว
นี่
คักๆสาวสาวพัฒนาลาวพัฒนา
อันอะ สาวเอ่อสาวพัดสาวลาว
เออลาวพัฒนา
มื้อนี้อาจารย์พาไปจีบสาวลาวเนาะครับอาจารย์เนาะ
เออ
เวลาออกจากทุ่มปู่
แคนแคน
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งถ่ายทอดสด
ค่ะ
แนวทางต่างประเทศ แนวทางต่างประเทศ แล้วก็ หนึ่งเก้า สามตัวตรง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เอาให้มาเก้าหนึ่งหากับกลับบ่เด้อ อาจารย์ให้วิ่งลูด หา
รูดห้าเก้านะอาจารย์
ห้าเก้า
ตัวห้าเก้านี่ตัวเน้นบ่ครับ
ก็เป็นจั่งซี้สำหรับนักวิ่งรูดเนาะผู้ใดอ่าติดตามสาวต่างประเทศหรือว่าฮานอยกับลาวคันเฮารูดหาหาหนึ่งมีแล้วหาเก้ามีแล้วให้เฮามาเน้นตัวนี้
ครับรูด ครับผม
เฮามาเน้นหนึ่งเก้า อ่าแต่ว่าสามตัวเต็งโต๊ดนี่แล้วแต่ไผสิเอาหกประตูคือชุดเดียวเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอาจารย์เน้นให้ตัวตรงคือคือจั่งซี้ มานี่คันไผรูดหนึ่งก็มาเน้นหาเก้า เพราะว่าหนึ่งเก้าหาหนึ่งมีแล้วแม่นบ่
ครับผม
รูดหนึ่งบนล่างนี่หนึ่งกับเก้ามีแล้ว นอกจากคนนอกจากเฮาสิมาเพิ่มบ่เนาะ
ครับ
เฮาก็มาเน้นหาเก้าคันเฮารูดหาเฮาก็เน้นเก้าหนึ่งแขนแขนเม็ดเดียวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคันเฮารูดหาเด้เฮาวิ่งรูดหาบนล่างนี่เฮาก็ต้องมาเน้นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคันเฮารูดหนึ่งเฮาก็มารูดหาเก้านี่คือเป็นหยังจังเด่นสองชุดเนาะก็เข้าใจในแนวทาง
ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
ลาวพัฒนาเด้อสาวลาวคักๆอ่าลาวพัฒนา สาวลาวคักๆอืมลาวคักๆอ่าลาวคักๆของอาจารย์น่ะสาวลาวคักๆอืม
อืม อาจารย์พาไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่าโอ้บ่ค่อยหลุดเด้อแต่ว่าก็คันผู้ใดมีตัวใดมักเนาะเอามาใส่กับหากับหนึ่งเด้อเพราะว่าของอาจารย์นี่บางทีเจาะบ่ค่อยแตก แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่นี่เป็นสูตรเลขสามตัวเลขสามตัวนี่ย้อนหลังเข้าไปในสี่งวด แตกทุกงวด
ครับผม
แต่ว่าที่ผ่านมาบ่ได้ปล่อยสูตรสามตัวเด้ปล่อยสูตรเลขสี่ตัวเนาะ
ครับ ครับ
ก็ก็เจาะแตกแน่บ่แตกแน่แต่ว่าตัวรูดก็สมหวังกันเอ้า
ครับ
ก็อาจารย์ก็มีแนวทางสาวต่างประเทศมาฝากกัน ก่อนเขาเรียกว่าอุ่นเครื่อง
ครับผมเครื่อง
ก่อนสาวไทยจะโผล่
อืม
ครับ
ไผที่ใจร้อนเนาะปู่
<laughs> อ่าอุ่นเครื่องก่อนสาวไทย
เลขรูดเลขวิ่งนี่บ่บ่พลาดจักเทื่อเนาะครับเนาะ
อ่า ยังบ่ทันพลาดยังบ่ทันพลาดสาวสาวลาวนะอยู่ในกลุ่มก็บ่ทันพลาด
ครับ ครับ
อ่ะหมู่สี่ห้าเลขพารวย
ครับผม
อ่ะกะพากันพิจารณาเอาเด้อเป็นแนวทาง
ครับแคปหน้าจอไปพี่น้องชม
เอฟ ซี
อ่าอาจารย์เนี่ยฟังพี่น้องชม
อ่า ฮะ อ่านี่คือลาวพัฒนาลาวคัก
อ่า อ่าลาวพัฒนานะครับท่านผู้ชม
อืม แคปหน้าจอไว้ครับ
ๆลาวคักๆแนวทาง
อ่า บนล่าง วิ่งห้ารูดห้าพี่น้องผู้ชม ถ้าชอบรูดห้าส่วนมากรูดห้าจะบ่เคยรูดพี่น้องผู้ชม อ่า ลองหนึ่งนะพี่น้องผู้ชมเอาจับคู่กันห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าอ่าส่วนเลขสามตัวห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าอ่าครับนี่ลาวพัฒนานะพี่น้องผู้ชม
คาดว่ามื้อแลงนี่แตกเปรี้ยงๆ
ครับผม
สาธุเด้อปู่
ห้าน้อยห้าน้อยแตกสามน้อยเมื่อวาน
ส
ครับ
โอ้ห้าน้อยแตก
า
เมื่อก่อน
สามน้อย
เมื่อวานนี้แจกสามหน่อยนะครับผม
ก็สามน้อยแตกสามน้อยอ่าก็อยู่ในกลุ่มเนาะก็
ขอขอขอบพระคุณ พระอาจารย์
ครับ
ใครอยากเข้ากลุ่มก็เพิ่ม
หลายๆค่ะที่มอบแนวทาง
เบอร์โทรนั่นแหละเบอร์โทรอาจารย์นี่เบอร์โทรอาจารย์ก็เป็น ไอ ดี ไลน์เข้ากลุ่มอาจารย์เข้าฟรีเบอร์โทรอาจารย์ก็อ่าค้นหาด้วยเบอร์โทรนี่เบอร์ไลน์เด้อพี่น้องค้นหาด้วยเบอร์โทรเอ่อ
ครับผม
เอฟ ซี อยากเข้าศูนย์เก้าสามสองหกเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่อ่านี่เบอร์โทรปูเองค้นหาในการตั้งค่าแล้วเข้าไปแสวงโชคลาภจีบสาวต่างประเทศนำกัน
ค่ะปู่
เอ่อตั้งแต่สาวญี่ปุ่นฮอดสาวดอยสอยดาว <laughs> ฮอดสาว
เก้ากับหนึ่งเก้านะครับ
ห้าเก้า
มักหาเก้าสิครับ
มักห้าเก้าเพราะหวยลาวนี่ส่วนมากสิบ่ออกไกลกันเด้คันออกเก้าเก้าหกก็สิออกเก้าห้า
อื
สิเป็นจั่งซั้น
ม
อืมเจ็ดสิบนี้ไกลกันบ่ครับ
เด้ ว่าสิบ่หนีไกลกันบัดนี้คันข้ามเดือนไปแล้ว เริ่มด้วยเบิ้ล เบิ้ลเที่ยหนึ่งก็สิเบิ้ลเที่ยสองแล้วก็สิไปออกใกล้ๆกันอีก
อืม แล้วก็มีหามบ่ครับ
อ่ามันมันมันสิเป็นจั่งซั้น
มันจะออกเลขหาม
เลขหามบ่ค่อยบ่ค่อยมีโดนๆคันเบิ้ลเบิ้ลเลย
เลขเล่า คันเบิ่นกับเบิ่นเลยเนาะครับ
เบิ้ลเลยต้นเดือนนี่สิเบิ้ล ปลายเดือนสิออกใกล้ๆกันจั่งซี้ล่ะ คันบ่ว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่ง
เนื้อเออครับมันมัน
อ่า
มันออกรางหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะมันออกรางหนึ่งศูนย์
แม่น ออกลางหนึ่งศูนย์คันออกก็มีหนึ่งหนึ่งนี่เห็นบ่นี่จังว่ารูดหนึ่งนี่มีรูดหนึ่งนี่เนี่ย
ครับ โอ้มันหลุดโอ้มีรูดรูดหนึ่งได้
รูดหนึ่งรูดห้าเพราะหยังเพราะว่าเก้าหกนี่ข้างแรมมื้อนี้แรมสิบห้าค่ำก็สิลดลงมาก็สิเหลือห้า เห็นบ่
ครับครับ
มานี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์บ่มีก็สิเหลือหนึ่ง <laughs> บ่แน่ได้ออกหนึ่งหนึ่งก็ได้
อืมหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้ครับ
หนึ่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าสิบ่ออกไกลกัน
อืม ครับ เพราะว่าเมื่อ
อ่า สังสังเกตงวดนั้นว่าสองศูนย์สองแล้วก็หนึ่งสองสองเห็นว่าซั่น
ครับ
ต่อต่องวดเลยเด้ งวดนั้นออกสองหนึ่งวันศุกร์อ่ะ ศุกร์ที่ผ่านมาพุ่นศุกร์อาทิตย์แล้วออกสองหนึ่งแม่นบ่ บัดนี้เลขสามตัวหนึ่งหนึ่งสองสองเห็นว่าซั่นบ่ไกลกันเด้
ครับ
บัดงวดต่อมาก็สองศูนย์สอง
รูดดิปู
เขาตัวรูดบ่ค่อยพลาดแต่ว่าตัวเจาะเขาบ่ค่อยแตกบัดแต่ว่าสูตรสามตัวนี่สิเข้าตัวเจาะดี
ครับผม
แล้วก็แล้วก็บ่ได้เลือกหลายตัว
ครับบ่หลายคู่อีกละสามคู่เท่านั้น
บ่หลายตัว อืมก็เป็นแนวทางลองเบิ่งกันถ้าสูตรสามตัวบ่เดินเราจังสลับเอาสูตรสูตรสี่ตัวกับสามตัว
นี่ครับผม
บัดบัดนี้จังเกี่ยวสูตรสูตรนั้นขึ้นมา
ครับผม
แม่น อันนี้อันนี้ย้อนหลังไปสี่งวดเจาะแตกทุกงวด
ครับผมโอ
ย้อนหลังไปสี่ง้วดสูตรสามตัวนี่ทิ้งไปสี่ปีเด้สูตรนี่สี่ปีที่แล้ว
ครับผม ครับผม
ทิ้งไปก็เลยหวนกลับมาเอาใหม่ คันสูตรคันสูตรสี่ตัวเดินงวดนี้สิมีหกเด้
ครับผม
คันสูตรสี่ตัวงวดนี้ยังสิสิมีหก แต่ว่าสูตรสี่ตัวมันคันเจาะบ่แตกก็เลย
ครับผมอืม
<laughs> สามตัว
ครับผม
เพราะสูตรสามตัวของอาจารย์สี่งวดแตกสี่งวดขึ้นหลังนะอันนี้เว้าไม่เว้าเว้าสู่กันฟัง
ครับผม
อันนี้อันนี้ลงลงสูตรสามตัวงวดแรกลองเบิ่งอ่า
โอ้
ลองเบิ่ง
อ่าท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ
อ่าเป็นแนวทางกัน
อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องคะเลขลาวพัฒนา ของมื้อนี้เด้อค่ะ วันจันทร์เด้อค่ะลมก็แรงเนาะค่ะ วันจันทร์จะออกประมาณ สองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องค่ะสองทุ่มครึ่งเด้อแคปหน้าจอไว้ไปหาเสี่ยงโชคนำกันให้รวยๆเด้อมันๆเด้อค่ะสำหรับลาวพัฒนาวัน มื้อนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ